สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางหวยลาวพัฒนาสูตรของอาจารย์ปัญญานะคะ ลงสูตรของอาจารย์ให้ก่อนเลยนะคะ เอาไปพินิจ เอาไปพิจารณา เอาไปวิเคราะห์กันดูนะคะ ทุกแนวทางเน้นและย้ำนะคะ มีเข้ามีหลุด เลือกแนวทางที่ตัวเองชอบนะคะ แอดก็นำเสนอเป็นเพียงแนวทาง เป็นเพียงอีกหนึ่งแนวคิดนะคะ ให้ทุกท่านนะคะ ได้เอาไปประกอบการตัดสินใจเนาะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะคะ ทุกคลิปทุกแนวทางที่แอดนำเสนอนะคะ เด่นอาจารย์นี่เข้าตลอดเลยนะคะ น้อยครั้งที่จะหลุดนะคะ เด่นอาจารย์นี่สายรูดนี่รอดนะคะ ยิ่งงวดไหนชนกันกับหลานนะคะ งวดนี้ก็ชน 4 กันกับหลานนะคะ 4 เนาะ ชน 4 กับหลานสูตรนั้นเลยนะคะ สูตรที่นางให้ 47 นะคะ แต่เสียดายไม่จับคู่กันนะคะ ไม่จับคู่กัน ไม่งั้นหวานเจี๊ยบเลย ทุกคนได้เลยนะคะ เห็นไหม ชนที่ 4 นะคะ สูตรแรก สูตรแรกนะคะ สูตรแรก สูตรอาจารย์กับสูตรแรกของหลานนะ เวลาชนกันทีไรอัดทุกเลยค่ะทุกคน <laughs> ชนกันงวดไหนนี่ปังทุกงวดเลยนะคะ สำหรับตัวพี่น้อง พี่น้องนี่มาบ่อยเนาะ พี่น้องมาทั้งปีจริงๆค่ะ ปีนี้ใครเล่นพี่น้องรวยค่ะ ไม่ต้องเล่นหวยอื่นแล้วล่ะค่ะ ไม่ต้องเล่นตัวอื่นค่ะ คิดอะไรไม่ออกก็พี่น้องค่ะ ออกแต่พี่น้องอีหลีค่ะ ปีนี้นะคะ ตกมาปีนี้เขาออกแต่พี่น้องจริงๆนะคะ โอ้โห สายเบิ้ลคือข่อยตายแอดแดดเลยค่ะ โอ้ย อย่าให้ถึงทีเบิ้ลบ้างเด้อ โอ้โห นึกว่าจะเบิ้ลนะคะ งวดนี้นึกว่าจะเบิ้ลนะคะ แอดคิดว่าจะเบิ้ลนะคะทุกคน ไม่เบิ้ลนะคะ โอ้ย แอดคิดว่ายังไงก็เบิ้ลแน่ๆเลยนะคะ ไม่เบิ้ล เฮ้ย ไม่เป็นไรค่ะ เราสายเบิ้ลเราไม่ย่อท้อนะคะ <laughs> สายเบิ้ลเราเพียรพยายามนี่นะคะ สามตัวเกือบแตกนะคะ ทุกคน สามตัวเกือบแตก อาจารย์ให้ 348 เนาะ 358 มันมา 341 นะคะ โอ้ ไม่ได้เนาะ นี่นะคะ 143 นะคะ 61 นะคะ โอ้ 8 กับ 3 เพิ่นว่าตัวเดียวกันได้โบราณ นี่นะคะ เข้าตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นอาจารย์ก็ยังไม่หลุดนะคะ ตั้งแต่ลงนะคะ ลองเอาตัวเด่นนะคะ ไปประกบดูนะคะทุกคน งวดนี้เจาะไม่เข้า งวดหน้าเข้าแน่นอน 100% ว่าซั่น แอดนี่ละเว้าเองค่ะ เอ้า ทุกแนวทางนะคะ มีเข้ามีหลุด ใครชอบตัวเด่น ใครชอบตัวเจาะนะคะ ส่วนมากหวยลาวพัฒนากับหวยฮานอยนี่แนะนำรูดนะคะ แล้วมันก็แล้วแต่คนชอบนะทุกคนเนาะ ว่ากันไม่ได้ค่ะ แล้วแต่วิธีการเล่นของใครของมันนะคะ โอ้ย เบิ่งแต่แอดพวกเจ้าเนี่ย ข่อยวินเอาพุ้นเด้ วินนะคะ วินตารางนี่ 400 500 ตัวนะคะ วินเจ็ดตัวแปดตัวนั่นค่ะ อย่าสิไปย่านมันยังว่าหวย เอานี่นะคะ ทุกคน มาดูค่ะของวันพุธนะคะ วันพุธแอดก็หาเรื่องพูดเรื่องคุยนะคะ ให้ครบนะคะ ให้ครบ8 นาที 10 นาทีที่ YouTube เขากำหนดนี่แหละค่ะ FC ก็เลือกดูนะคะ เลือกดูชอบสูตรไหนอะไรยังไงสูตรแอดสูตรร้านสูตรอาจารย์นะคะ เพราะแต่ละท่านก็มีแค่คนละสูตรสองสูตรเนาะมีแต่แอดพวกเจ้านี่แหละโอ้ย เอาแอดมักเนาะ แอดก็ชอบแอดก็เอานี่ไปคัดเอาของแอดนี่แหละค่ะ อยู่ที่ใครจะคัดยังไงนะคะ ทุกคน โอ้สูตรหลักแอดกำลังปังค่ะตัวนี้ เอามาดูนะคะของอาจารย์ปัญญานะคะ วันพุธที่ 24 นะคะ วันพุธที่ 24 นะคะ ให้ไปที่ 78 นะคะ 78 โอ้หวยวนอยู่ 78บ่สวยอีกแล้วนะคะ 78 นะคะ งวดนี้อาจารย์เน้นให้เลยนะคะ เน้น 2 คู่นะคะ 6 คู่มหัศจรรย์นะคะ วัดดวงกันดูนะคะ ใครที่ไม่ชอบรูดก็ 79 70 71 นะคะ 89 80 81 นะคะ 79 70 71 89 80 81 นะคะ นี่ของอาจารย์ปัญญานะคะ ของอาจารย์ปัญญา เน้นนะคะ ตัวเน้นอาจารย์เน้นให้ไปที่ 71 แล้วก็ 81 นะคะ 71 แล้วก็ 81 ค่ะทุกท่าน อันนี้เป็นแนวทางเด้อ ถ้าชอบก็จัด ถ้าขัดก็ผ่าน ตัวเด่นอาจารย์เข้าดีค่ะ ตัวเด่นเดินดี รอดูว่าจะชนกับสูตรหลานไหมนะคะ ตัวเด่นสูตรนี้นะคะ ชอบถ้าชนกันกับสูตรเก่าหลานน่ะปังแน่นอนค่ะ เห็นไหมงวดนั้นงวดที่ผ่านมาชน4นะคะ สูตรแรกหลานให้47นะคะ โอ้ย แอดก็ว่าจะประชันกันนะคะแอดก็ว่าจะประชันกันเนาะเอารอดูค่ะทุกคนว่าจะมีตัวไหนชนไหมนะคะ แคปเลยค่ะแคปค่ะแม่ป้าพ่อลุงนะคะ ดูเป็นแนวทางค่ะ ดูเป็นแนวทางถ้าชอบค่อยจัดนะคะ เอาเลขที่เราชอบนะคะ ทุกคนแอดก็ลงนำเสนอเนาะให้เป็นแนวทางนะคะ ก็มีงวดเข้างวดหลุดตามสูตรค่ะ เป็นธรรมดาค่ะ ทุกคนตามสูตรนะคะ เพิ่นว่า มีความสุขบ้างเจ็บบ้างคันบ้างนะคะ เป็นสีสันของชีวิตนะคะ เอา ชีวิตมีแต่ความสุขมันบ่มีสีสันเพิ่นว่า โอ้ยแอดก็อยากเจอแต่ความสุขแล้วค่ะ <laughs> แอดไม่ชอบนะคะ สีสันใครชอบไปก่อนเลยนะคะแอดไม่ชอบค่ะ แอดก็อยากมีแต่ความสุขนี่แหละค่ะแอดไม่ชอบโลดโผนนะคะโอ้ยแอดไม่ชอบนะคะ ชีวิตมีสีสัน เอาเพิ่นว่า ชีวิตอีหยังก็เพิ่นว่าโบราณเพิ่นว่าเนาะ จัดเลยนะคะ ตัวเลขนะคะนี่เลยของอาจารย์ปัญญานะคะ ก็ขอบคุณอาจารย์ที่แบ่งปันมานะคะ เป็นน้ำใจจากอาจารย์นะคะ แบ่งปันมาเนาะ เอาลองดูค่ะสายรูดนะคะรอดแน่นอนสายรูดนะคะแล้วแต่คนชอบค่ะทุกคนลาวพัฒนาออกทุกวันนะคะงวดไหนเราไม่มั่นใจงวดไหนเราไม่มั่นใจดวงเราก็ไม่ไปแล้วเนาะงวดใดมั่นใจก็อัด โปรดอย่าถามแอดว่าสันเต็มกระดาษ A4 ว่าติ นี่นะคะทุกคนลองดูค่ะทุกคน ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปังนะคะ ขอให้ชนกันอีกเด้อ ชนกันตัวไหนก็จัดเลยค่ะ ส้นกันเด้ บ่แม่นส้นตึก ชนแล้วปัง <laughs> กลัวอยู่นะคะ ชนกันแล้วชนตึกอะไรอย่างเงี้ย โอ้ย หลายๆ ท่านก็หมานกันเนาะ ส่วนมากลาวพัฒนาจะชอบรูดกันนะคะ พวกแอดรูดสามสี่ตัวพุ้นค่ะ แล้วแต่คนชอบค่ะ เอานี่นะคะ ของอาจารย์ปัญญาค่ะ เด่น 18 นะ เอ้ย 78 นะคะ 78 นะคะ ให้ไปที่ 79 นะคะ ตัวเจาะ 79 นะคะ 79 70 71 นะคะ เลือดออกเลย 79 70 71 นะคะ ทุกคน 89 80 81 นะคะ เน้นๆ เลยอยู่ที่ 71 81 นะคะ โอ้ งวดนี้อาจารย์เน้นมาให้เลยนะคะ โอ้ วันพุธนี่แหละปังแน่นอนนะคะ จัดไปค่ะทุกคน เอาที่ตัวเองชอบ เอาที่ตัวเองรักนะคะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน หลากหลายแนวทางค่ะ 0 ถึง 9 นะคะ เลขเราไม่รู้ว่าหวยจะออกอะไรนะคะ อาจารย์ก็แบ่งปันมาฟรีๆ เนาะ เอาลองดูค่ะ ลองดู หวยคือนั่น 8 นาทีแท้ นี่นะคะ 78 78 อ้าว 78 คือมาดูแท้ค่ะ 78 มาบ่อย โอ้ย เอาไปประกบใส่เลขไหลแอดไหม 504 นะคะ เลขไหลแอดปังได้ 504 นะคะ ไหลยาวเลยนะคะ ขอให้ปังอีกนะคะ ขอให้หมานอีก จะไปสูตรใครก็เลือกดูนะคะ จะไปสูตรใครก็มีช่วงมือขึ้นมือลงนะคะ ช่วงไหนมือขึ้นก็ต้องรีบโกยนะคะ ทุกคน ช่วงสูตรจริงๆ นะคะ ทั้งสูตรทั้งดวงนะคะ ดวงคนทำสูตรนี่แหละ ช่วงไหนที่มือขึ้นนี่ต้องรีบโกยนะคะ เอา มันเป็นช่วงๆ นี่คือหลินปิงนี่ค่ะ ส่วนสูตรอื่นๆ นะคะ แอดทยอยลงให้นะคะ ทุกคน สูตรอื่นๆ เนาะ ทยอยลงให้เด้อ โอ้ย แอดก็มึนหวยแล้วล่ะค่ะ อัดไว้ตั้งแต่นี่ หลังหวยออกก็อัดคลิปให้ทุกคนนะคะ อาจารย์คิดไวนะคะ อาจารย์เพิ่นคิดไว คิดไวปล่อยไวนะคะ ใครชอบสายรูดรูดเลยค่ะ แต่ว่าหวยลาวพัฒนานะคะ สายรูดรอดเนาะ เอานี่แหละค่ะ เอาไปพิจารณากันดูนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้โชคดีนะคะ ขอให้เข้า ขอให้ได้ ขอให้โดนนะคะ ตัวเน้นอาจารย์ 71 81 อ้าว ลองดูค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ